สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามหน่อยสิพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์ ซึ่งมันเป็นข่าวคราวมาใหม่เอี่ยมกับพี่น้องค่ะในกรณีที่โอ้บ่ปึกกะเฮ็ดบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมามีข่าวออกมาแว่วๆตะกี้ใหม่ล่าสุดนั่นนะคะพี่น้องค่ะมีนางเอกหมอลำสาวหมอลำซิ่งชื่อดังว่าสันทอกับพี่น้องค่ะสิพยายามทำอะไรก็ตามให้มันเป็น เอ่อเขาเอิ่นว่าให้มันเป็นหยังก่อพี่น้องค่ะให้มันเป็นในสิ่งที่ อ่าอดีตผัวว่าซั่นเถาะค่ะพี่น้องค่ะให้อดีตผัวโมโหหรืออดีตผัวเฮ็ดให้เป็นประดงประเด็นมาอะไรอย่างไรสืบเนื่องมากับพี่น้องค่ะตะกี้มีข่าวเพจใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเลดี้พรทิพย์หรือไม่ก็เพจหลายเพจที่มันเอามาตีข่าวปีกระแส สรุปว่าต้องการที่จะให้ผัวใหม่ว่าซั่นเถาะพี่น้องค่ะแสดงอิทธิฤทธิ์ก็คือต้องการที่จะให้ผัวใหม่ตัวเองจด จดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมวาสนาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบุตรบุญธรรมนู่นนี่นั่นประมาณนะค่ะพี่น้องค่ะบ่ปึกอีหลีคิดบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเอ่ยชื่อผู้คนก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอีหยังว่าติผู้หญิงคนนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไอ้เรื่องที่เรียมตำบอลนี่มันบ่ต้องบอกมันบ่ต้องมีประสบการณ์มันเป็นอยู่ในสายเลือดแล้วนั่นนะคะพี่น้องค่ะแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวนี้มันก็สิเป็นการที่ ผัวใหม่ไอ้มี่มันก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ในการที่จะเอานู่นเอานี่มาใส่คำว่าลูกที่หวงแหนของเขาซึ่งพ่อเขาพ่อเขายังไม่ได้ล้มหายตายจากพ่อเขายังรับผิดชอบชีวิตพ่อเขายังมีตัวตนแล้วก็จะไปทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะเอาชนะเท่านั้นแล้วก็จะทำให้ผู้เป็นอดีตสามีอาอาจจะเป็นการ โมโหโทโสหรืออะไรอย่างไรหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะไอ้สิ่งที่ดีๆมีให้คิดเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่บ่ดีนี้คิดได้ตลอดเลยจะเอาผัวใหม่มาเป็นการจดทะเบียนเป็นเอาลูกมาเป็นบุตรบุญธรรมมันก็มีสังคม ที่ได้ยินข่าวนี้สังคมเขาก็จะมองว่า เฮ้ยพ่อเขามีตัวมีตนอยู่ในการจดมันก็เป็นการที่จดแบบนี้มันมันบ่เป็นการที่ทำได้ปกติทำได้เลยหรือไม่ก็ทำได้ง่ายๆนั่นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าหนึ่งล่ะพ่อเขายังมีตัวตนอยู่เรื่องเป็นประเด็นกันในการที่ศาลสั่งว่ามีอำนาจอะไรต่างๆในตัวลูกทุกชนิดนั่นแหละค่ะพี่น้องทุกอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วที่สำคัญก็คือพ่อเขายังมีตัวตนอยู่จะเอาคนอื่นมาจดทะเบียนรับรองบุตรถามว่าไอ้คนที่มาจดรับรองทะเบียนรับรองบุตรนู่นนี่นั่นมันอาจจะเกิดการครอบครัวอื่นที่อาจจะมีว่าผัวใหม่ที่มีลูกที่เมีย มีลูกติดมาแล้วก็จะมีการจดทะเบียนเพราะว่าผัวใหม่อาจจะเป็นการที่มีเงินมีทองหรืออ่าต้องการผู้ชายคนนั้นต้องการที่จะรับผิดชอบอ่าชีวิตของลูกของเมียแล้วก็อาจจะมีทรัพย์สมบัติหรือก็มี power ในการดูแล take care ของเด็กหรืออะไรอย่างไรง่ายๆก็คือการที่จะรับรองบุตรนี่มันก็คงจะเป็นผู้ชายคนนั้นอาจจะมีเงินมีทองสามารถที่จะดูแลบุตรได้บุตรของเมียได้นะแหละกับพี่น้องค่ะมันก็ต้องพุ่งไปประเด็นนั้นแต่ถามว่า มีอหย่างล่ะ ผัวไม่มีอหย่างล่ะผัวไม่มีอหย่างเพื่อที่จะให้เป็นไปนู่นนี่นี่แล้วจะจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยเพื่ออะไรถ้าไม่เพื่อแค่กูต้องการเอาชนะนะมึงกูต้องการที่หาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้อดีตผัวโมโหโทโสนู่นนี่นั่นประมาณนั้นแหละกับพี่น้องค่ะเอ๊ะมันเออบ่บ่บ่โอ้บ่ประบ่บ่ประสาทอีหลีมัน มันคิดบ่ได้เด้พี่น้องค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าพ่อเขาก็มีตัวตนแล้วลูกก็รู้อยู่แล้วว่าเออออกในโซเชียลมีเดียทุกคนรู้ทุกคนดูการเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรแล้วผัวใหม่ที่เข้ามานี่มันก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะมันมันก็ไม่ใช่คนที่จะมีเงินมีทองเพื่อพอที่จะมา เลี้ยงดูปูปูเสีย อัน เลี้ยงดูปูเสือเมียคนนี้แล้วก็พร้อมลูกโอ้ยนู่นนี่นั่นเพราะว่าเมียคนนี้มีลูกที่เออเป็นหญิงแกร่งมีลูกที่อ่าเลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นผู้คนที่อ่าหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงลูกนู่นนี่นั่นฉันเป็นคนที่อ่าใจดีใจนู่นใจนี่มาด้วยเงินด้วยทองพอที่จะดูแลครอบครัวตัวเมียของเขาเองแล้วก็ตัวลูกที่ติดเมียมามันไม่ได้มีประเด็นนั้นมันไม่มีตรงตรงนั้นเลยสำหรับคำว่าความสำคัญที่จะจดทะเบียนรับรอง อ่าเป็นพ่อของบุตรเขาซึ่งบุตรเขาพ่อเขาก็มีเงินมีทองร่ำรวยมีหน้ามีตาอยู่แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอันนี้คือข่าวคือข่าวนะพี่น้องนะข่าวแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นตัวเป็นตนแต่ข่าวนี่ก็มีการเล่าขานกันมาไม่เอี่ยมตะกี้ก็ก็รอรอดูค่ะพี่น้องค่ะว่ามันสิเป็นไปได้อะไรอย่างไรแต่ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาโอ้ยในโลกนี้ก็บันทึกอีกนั่นแหละค่ะบ่ปึกอีหลีบ่ปัญญาอ่อนอีหลีคิดบ่ได้ดอกพ่อเขามีเป็นตัวเป็นตนค่ะอีหนูพ่อเขามีเป็นตัวเป็นตนค่ะอีเจ้แล้วคนที่มาใหม่นู่นนี่นั่นเอาตัวให้มึงรอดก่อนเอาตัวเฉพาะผัวกับเมียนะมันรอดก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะเอาสิกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะกระถาเบิงบ่ได้เจตนาว่าไผแต่ว่าเป็นข่าวมาแบบนี้แม่ก็ต้องอธิบายให้พี่น้องฟังว่าอัปเดตสถานการณ์ที่มันเป็นขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นข่าวขึ้นมาแบบนี้เป็นจริงเป็นปลอมก็รอดูรอติดตามมีอะไรให้รอแล้วก็คำว่าแสดงเป็นบุคคลที่ อ่าเป็นบุคคลที่ถูกลงโทษ ถูกสังคมถูกอะไรถูกด่าถูกว่าอะไรยังไง มันเป็นการกระทำของมึงค่ะนะคะ โอเค ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นคลิปบอกพี่น้องฟัง เป็นข่าวด่วนเหตุด่วนเหตุ ไม่ด่วนอะไรอย่างไรก็เป็นบุคคลที่อยู่ในสาธารณะที่ผู้คนติดตามอยู่ติดตามบวกติดตามตามลบก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะมีอะไรจะมาอัปเดตข่าวคราวให้พี่น้องฟังอีกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเจ้าค่ะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ